สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ คลิปนี้ค่ะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ของวิชานาฏศิลป์ของเราแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ นะคะ และเด็กๆสามารถที่จะเปิดหนังสือไปหน้าที่ 118 ได้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูกันค่ะ ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เรื่องนาฏยศัพท์ ในเรื่องของนาฏยศัพท์เนี่ยครูอุ๋ยเคยทำคลิปไปให้อยู่ 2 คลิปแล้ว ที่ฝากครูจักริดไปให้เด็กๆฝึกปฏิบัติท่ากันนะคะ ฉะนั้นนาฏยศัพท์ครูอุ๋ยขออนุญาตข้ามไป วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย นะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ เรามาย้อนนาฏยศัพท์นิดนึงนะคะ นาฏยศัพท์เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อกริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ เช่น การจีบ การตั้งวง การประเท้า การจรดเท้า การกระทุ้งเท้า การฝึกนาฏยศัพท์เป็นประจำ จะช่วยทำให้ผู้รำเนี่ยนำไปปรับเป็นท่าพื้นฐานในการรำได้อย่างถูกต้องสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนั้นคือเรื่องของนาฏยศัพท์ อย่างเช่น ท่าลักคอ การลักคอ ไม่ใช่การขโมยคอนะ การลักคอ คือการเอียงศีรษะและไหล่ในทางที่ตรงกันข้าม สามารถลักคอก่อนได้ หรือจะลักคอซ้ายสลับไปกับขวา ลักคอ ข้างขวาต้องกดไหล่ซ้ายให้เอียงขวาเล็กน้อย ถ้าลักคอทางด้านซ้ายก็กดไหล่ขวาสลับกันไปนะคะนี่คือลักษณะของการลักคอเด็กๆฝึกปฏิบัติได้นะคะ ท่าที่2คือการขยันเท้า การขยันเท้าเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าขยันเท้าขวา ก็จะเริ่มด้วยการก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เมื่อจะขยันเท้าให้เทน้ำหนักตัวมาที่เท้าซ้ายเล็กน้อย แล้วก็ขยับเท้าขวาขึ้นและวางลง น้ำหนักกลับมาอยู่เท้าขวา แล้วยกเท้าซ้ายขึ้น วางลงด้วยจมูกเท้า ดังรูปภาพนะคะ ปฏิบัติสลับกันไปให้พร้อมกับจังหวะเพลง การขยันเท้าเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ปลายเท้าหน้าเป็นหลัก เปิดส้นเท้าเล็กน้อย สามารถปฏิบัติได้ทั้งการขยันเท้าอยู่กับที่ และการขยันเท้าเคลื่อนที่นะคะ เด็กๆดูในรูปภาพได้เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ การป้องหน้า การป้องหน้าหมายถึงการสื่อความหมายให้ผู้ชมทราบว่าได้เดินทางมาถึงที่หมายแล้ว แล้วก็เป็นสัญญาณให้นักดนตรีทราบว่าจะต้องจบการบรรเลงหรือเปลี่ยนไปบรรเลงเพลงอื่น ซึ่งใช้การแบมือคว่ำ การป้องหน้านะคะ เหมือนในรูปภาพแบบนี้ นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของภาษาท่า ภาษาท่าเนี่ยเป็นการนำท่าทางการเคลื่อนไหว อารมณ์ การแสดงออกที่แตกต่างกันของมนุษย์มาประดิษฐ์เป็นท่าทางให้สวยงาม มีรูปแบบมาตรฐานมากขึ้น ทำให้สามารถสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจว่าภาษาท่านั้นหมายถึงอะไร ภาษาท่าที่ควรรู้จักและนำไปฝึกปฏิบัติได้มีดังนี้ค่ะ ท่าที่1 กีดกัน เด็กๆดูในรูปภาพเลยนะคะ กีดกันของตัวนางและตัวพระ ตัวนางก็คือตัวผู้หญิง ตัวพระก็คือตัวผู้ชายนะคะ การแสดงถ้าเป็นตัวพระฝ่ายชายจะกางแขนออกทั้งสองข้างดังในรูปภาพเลยนะคะ อยู่ระดับไหล่ศีรษะเอียงไปด้านซ้าย แต่ถ้าเป็นตัวฝ่ายหญิงตัวนาง มือซ้ายตั้งวงเหยียด แขนตึงระดับไหล่ ให้ขนานกับแขนขวาของฝ่ายชาย มือขวาตั้งวงระดับชายพก หันศีรษะเข้าหาฝ่ายชาย เด็กๆดูในรูปภาพเลยนะคะ อันนี้คือท่ากีดกัน ท่าต่อไปคือท่าสอนศิลป์หรือท่ายิงธนู ท่าสอนศิลป์ฝ่ายชายแขนซ้ายจะเหยียดตึง มือซ้ายตั้งวงระดับไหล่ มือขวาจีบปรกข้าง แล้วก็เอียงศีรษะข้างขวา เท้าขวาวางกับพื้น ส่วนเท้าซ้ายยกขึ้นตั้งฉากกับพื้น โดยใช้ส้นเท้ากระโดดที่ขาอีกข้างหนึ่งในระดับหน้าแข้ง ในลักษณะเดี่ยวขา เด็กๆดูในรูปภาพของตัวผู้ชายเลยนะคะ ส่วนฝ่ายหญิง มือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับฝ่ายชายค่ะ แต่ว่าให้ก้าวไขว้เท้าขวา แล้วก็เท้าซ้ายวางไปข้างหลังดังรูปภาพนะคะ เด็กๆดูรูปภาพได้ต่อไปค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆฝึกปฏิบัติสองท่า มีท่ากีดกันกับท่าสอนศิลป์แล้วนะคะ มีท่ากีดกัน ท่าสอนศิลป์แล้วทีนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 123 หน้า 124 มีทั้งหมด 10 ข้อ ทำเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆทำในหนังสือเลย ระบายข้อที่เด็กๆคิดว่าถูกต้องนะคะ แล้วเสร็จแล้วทำมาถ่ายรูป เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน มีหลายๆคนถ่ายรูปมาอย่างเดียว แล้วคุณครูไม่รู้ว่าเป็นของใครอ่ะ คุณครูไม่สามารถที่จะลงคะแนนให้ได้นะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูมาในอัลบั้มวิชานาฏศิลป์ สำหรับวันนี้ เราพบกันแค่นี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ